ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถ้อยคำแห่งชัยชนะ พระเจ้าทรงต้องการให้ท่านดำเนินชีวิตในชัยชนะ พระเยซูกำลังสร้างคริสตจักรที่ชนะและเข้มแข็ง ซึ่งประตูแดนมรณาไม่สามารถเอาชนะได้เลย ในขณะที่ท่านได้ฟังการสอนพระวจนะของพระเจ้านี้ ท่านจะได้เรียนรู้ว่าจะดำเนินชีวิตในชัยชนะและเอาชนะโลกได้อย่างไร ให้เปิดใจของท่าน เชื่อและคาดหวังว่าพระเจ้าจะตรัสกับท่าน และเชื่อว่าชีวิตของท่านจะได้รับการเปลี่ยนแปลงผ่านทางฤทธิเดชแห่งพระวจนะของพระเจ้า ในวันนี้อาจารย์คีธจะสอนต่อในหัวข้อตายต่อบาปตอนที่หนึ่ง ให้เรามาร่วมรับชมไปด้วยกันนะคะ
พี่น้องทั้งหลาย ในการที่พระเจ้าสร้างท่านให้เป็นคนใหม่แล้ว คนเก่าที่เคยเธอเคยเป็นคนบาปธรรมชาติบาปที่เคยอยู่ภายในท่าน ถูกทำลายให้สิ้นไปแล้ว เอเมน อ่านต่อนะครับและเราจะไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไป เอเมน พี่น้องทั้งหลายพระคัมภีร์สอนว่าท่านได้ตายต่อบาป คนบาปนั้นที่เคยเป็นตายแล้ว ท่านได้ถูกแยกออกจากบาปออกจากธรรมชาติบาปออกจากอำนาจบาปพระองค์ไม่ต้องการให้ท่านเป็นทาสของบาปอีกต่อไปและการที่จะไม่เป็นทาสของบาปอีกต่อไปเราต้องรู้ความจริงที่กำลังสอนในข้อนี้อย่างที่ข้อหกได้บอกคนเก่านั้น คนบาปที่เคยเปลี่ยนถูกเตือนไว้เพื่อธรรมชาติบาปในนั้นในในในคนเก่านั้นจะถูกทำลายสิ้นไป เอเมนพี่น้องทั้งหลายนี่คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับท่านในทันใดนั้นที่ด้านที่ท่านเชื่อไว้วางใจในพระเยซูท่านถูกบัพติศมาเข้าไปในพระคริสต์และถูกแยกออกจากบาปก็ตายต่อบาปด้วยนะครับข้อที่เจ็ดเพราะว่าผู้ที่ตายแล้วก็พ้นจากบาป คริสเตียนบางคนอ่านข้อนี้เขาเขายังไม่ได้ประสบมีประสบการณ์ตามนี้เลยนะครับเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าเขาต้องเรียนรู้แต่ความจริงตามพระคัมภีร์เกิดอะไรขึ้นกับเขาจริงๆเขาเป็นคนใหม่จริงๆนะครับเขาพยายามเอาชนะบาปด้วยกำลังของเขาเองเขาพยายามใช้เนื้อหนังที่จะควบคุมเนื้อหนังซึ่งไม่มีวันจะทำได้เขาพยายามควบคุมเนื้อหนังเพื่อจะร่างกายความประพฤติจะชอบธรรมจะไม่ผิดจะไม่บาปแต่เขาทำไม่ได้พระเจ้าเริ่มต้นภายในก่อนในวิญญาณก่อนเราต้องเข้าใจเราต้องรู้เราต้องเชื่อว่าเกิดอะไรขึ้นภายในเราในวิญญาณของเราเมื่อเราเชื่อได้รับความรอดเมื่อพระองค์สร้างเราเป็นคนใหม่แล้วนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราแยกจากบาปไม่ได้เป็นทาสของบาปคือหมายความว่าสรุปได้ว่าท่านไม่ใช่คนบาปอีกแล้ว ผมขอพูดอีกครั้งหนึ่งท่านไม่ใช่คนบาปอีกแล้วบางครั้งผมได้ยินคริสเตียนพูดว่าเราเป็นแค่คนบาปโอ้โหถ้าเป็นคนบาปต้องได้รับความรอดเพราะคนบาปไม่ได้ไปสวรรค์ เอเมน คือเขาพูดแบบนี้เพราะว่าเขาไม่เข้าใจความจริงตามพระคัมภีร์เขาและการที่เขาคิดพูดและเชื่อแบบนี้ทำให้เขาอ่อนแอทำให้เขายอมแพ้และทำอะไรไม่ได้ ทำให้บางคนไม่มีความเชื่อมั่นในความรอดของเขา ทำให้เขาหวังว่าจะได้รอดในที่สุด แต่พี่น้องทั้งหลายนี่ไม่ใช่ชีวิตคริสเตียน นี่ไม่อันนี้ไม่ใช่ชีวิตแห่งชัยชนะ นี่คือชีวิตอ่อนแอที่พ่ายแพ้ไป ถูกต้องคริสเตียนทำบาปได้ แต่การที่คริสเตียนทำบาปนั้นไม่ได้ทำให้เขาเป็นคนบาป เขาเป็นคริสเตียน เป็นผู้ถูกสร้างเป็นคนใหม่แล้ว ถูกสร้างตามแบบพระเจ้า ถูกสร้าง ด้วยความชอบธรรมความบริสุทธิ์ของพระเจ้า วิญญาณได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วเพียงแต่ว่าเขายังไม่รู้ จึงเขาดำเนินตามความจริงนี้ไม่ได้เขายังไม่รู้เขาตายต่อบาป เขายังไม่รู้พระเจ้าจัดการแก้ปัญหาบาปเรียบร้อยมาแล้วให้กับเขา เอเมน จึงเขายังใช้วิธีอื่นๆอยู่ที่จะเอาชนะบาปได้ ซึ่งไม่มีวิธีอื่นพี่น้องทั้งหลายมีแต่วิธีเดียวคือพระเยซูเท่านั้น ความเชื่อในพระเยซูที่พระองค์โดยความเชื่อในพระเยซูสามารถ ให้พระวิญญาณเข้ามาในวิญญาณทำกิจการทำงานการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่ยิ่งภายในชีวิตเราและชำระเราให้พ้นจากบาปนั้นแล้วตายต่อบาปนั้นด้วยเพราะฉะนั้นขอพูดอีกครั้งหนึ่งท่านไม่ใช่คนบาปอีกแล้ว เอเมน เราต้องมองตัวเราเองอย่างสอดคล้องกับพระคัมภีร์ อาจจะทำบาปได้บ้าง แต่คนภายในไม่ใช่คนบาป เอเมนเราต้องดำเนินออกมาจากความจริงภายในไม่ใช่ดำเนินชีวิตตามสิ่งฝ่ายธรรมชาติภายนอก เอเมนถ้าจะเปลี่ยนภายนอกต้องเริ่มต้นภายในก่อนเชื่อในภายในเกิดอะไรขึ้นภายในดำเนินจากความจริงภายในนั้นและในที่สุดภายนอกจะเริ่มเปลี่ยนได้ด้วยซึ่งจะสอนเรื่องนี้ในที่หลังเร็วๆนี้ด้วยนะครับจะทำได้ยังไงด้วยนะครับแต่เวลานี้เรากำลังเน้นว่าท่านเป็นคนใหม่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับท่านในเมื่อท่านได้เชื่อไว้วางใจในพระเยซูในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ด สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ด เราได้เรียนข้อที่สิบเจ็ดมาแล้วว่าถ้าถ้าใครอยู่ในพระคริสต์คนนั้นเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งเก่าๆก็ล่วงไปสิ่งใหม่ๆเข้ามาทางนั้นเกิดจากพระเจ้าด้วย และสิ่งที่สิ่งใหม่สิ่งหนึ่งที่เข้ามา ก็คือความชอบธรรมที่เราเรียนมาบ้างแต่ให้เราดูในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ด อ่านว่าพระเจ้าทรงทำพระองค์ผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป เพราะเห็นแก่เรา เพื่อเราจะได้เป็นของชอบธรรมของพระเจ้าทางพระองค์ เอเมน เราจะเป็นของชอบธรรมได้ยังไงทีนี้บอกว่าทางพระองค์ ทางพระเยซูคริสต์ ทางเดียว เอเมน คือทีนี้ทำให้เราเข้าใจได้ว่า เราไม่ได้เป็นคนบาปอีกต่อไป ของนี้บอกว่าเป็นของชอบธรรมของพระเจ้าแล้ว เอเมน คือ พี่น้องทั้งหลายพอจะเข้าใจใช่ไหมครับว่าอาจารย์เปาโลเขียนจดหมาย นี้ไปถึงคริสเตียน ที่ยังไม่ perfect มีผิดบ้างพลาดบ้างได้ แต่ยังเป็นความจริง ความจริงก็คือว่า พระเจ้าทำให้พระเยซู ทรงผู้ทรงไม่มีบาปให้บาป คือพระเยซูเอาบาปของท่านแบกไว้บนไม้กางเขน เพราะเห็นแก่เราเพราะเห็นแก่ท่านเอง เพื่อเราหรือเพื่อท่าน จะได้เป็นคนชอบธรรม ของพระเจ้าทางพระองค์ เอเมนนั่นคือตัวท่านเรียบร้อยมาแล้ว เอเมน แทนที่จะมองตัวเองเป็นคนบาปต้องเริ่มมองตัวเองเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าแล้วโดยพระเยซูไม่ใช่โดยสิ่งที่เราได้ทำเอเมนพระเยซูทำให้ พระเจ้าทำให้ คือการแปลบางฉบับอ่านว่า จะได้เป็นความชอบธรรมของพระเจ้า การแปลฉบับนี้อ่านว่าเป็นคนชอบธรรม แต่การแปลบางฉบับเขียนว่าจริงๆการแปลส่วนใหญ่จะแปลว่าจะได้เป็นความชอบธรรมของพระเจ้า แล้วอันไหนถูกก็ถูกทั้งสอง เราเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าและเราเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้า แต่ภาษากรีก ก็ก็เขียนไว้ว่าเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าซึ่งทำให้เป็นความชอบธรรมก็จริงก็เลยถูกทั้งสองอย่างนะครับแต่เพียงแต่ว่า อยากจะให้ท่านได้เข้าใจนะครับว่าในการทรงสร้างใหม่นั้นเป็นคนใหม่แล้วนั้น ไม่ใช่เพียงแต่เป็นคนชอบธรรมแต่ท่านเป็นความชอบธรรมของพระองค์นั่นเอง นั่นคือสภาพวิญญาณของท่าน ด้วยนะครับเอเมนเพราะฉะนั้น เมื่อเรายอมรับความจริงนี้เชื่อความจริงนี้เราต้องเปลี่ยนความคิดที่มีต่อเราเอง เราต้องคิดใหม่เราต้องพูดใหม่เราต้องเชื่อใหม่เราต้องมองตัวเราเองในภาพใหม่ไม่ใช่ภาพคนเก่านั้นที่เป็นบาปแต่คนใหม่ที่เป็นความชอบธรรมของพระเจ้า และเมื่อเราเริ่มมองตัวเองตามพระคัมภีร์เราจะเลิกในการกล่าวโทษตัวเอง เราจะไม่ตัดสินว่าเราเป็นคนบาปเราเป็นคนไม่ดีเราเป็นคนไม่คู่ควรเราเป็นคนไม่สำคัญเราจะไม่กล่าวโทษตัดสินตัวเองอีกต่อไปเอเมน คือใช่แล้วคริสเตียนทำบาปได้และโดยพระวิญญาณในวิญญาณของเราเราจะได้ละเราจะได้รู้พระวิญญาณจะให้เรา รับรับแจ้ง และอันนี้ก็บาป ไม่ถูกเราจัดการได้ แต่รับรู้โดยพระวิญญาณในวิญญาณของเราและการกล่าวโทษเป็นคนละเรื่องพี่น้องทั้งหลาย คริสเตียนที่ยังไม่รู้ไม่เข้าใจความจริงนี้ไม่รู้คนคนบาปคนเก่านั้นตายแล้วฟังแล้วเขาคิดว่าคนนั้นยังเป็นยังยังเป็นอยู่และเขาเป็นคนบาปนั้นอยู่ จึงเขาจะกล่าวโทษตัวเองต่อไปเรื่อยๆ และการกล่าวโทษตัวเองทำให้เราอ่อนแอได้ ทำให้เราไม่สามารถเข้มแข็งเอาชนะอะไรได้ แล้วความเป็นจริงไม่มีผู้ใดจะเปลี่ยนแปลงได้จะเอาชนะได้โดยการกล่าวโทษจริงๆในพระคัมภีร์บอกว่าคนที่อยู่ในพระคริสต์ไม่มีการการการกล่าวโทษแล้วให้เรามาดูในโรมบทที่แปดข้อที่หนึ่ง ในโรมบทที่แปดข้อที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น ไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ไม่มีการลงโทษ คน ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เราอ่านเมื่อกี้ในโรมบทที่หกเราได้รับบัพติศมาเข้าไปในพระคริสต์เพราะฉะนั้นคริสเตียนเพราะฉะนั้นท่านเองก็อยู่ในพระคริสต์แล้วเพราะฉะนั้นทีนี้บอกว่าไม่มีการลงโทษ ในภาษากรีกถ้าดูคำนี้การลงโทษ จะเป็นคำที่น่าสนใจจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องการลงโทษจริงๆแต่เป็นคำศัพท์ที่ใช้ในศาล เมื่อขึ้นศาลมีคดี ผู้พิพากษาจะฟังทั้งหมด และผู้พิพากษา ผู้พิพากษาจะตัดสินว่าถูกหรือผิด แล้วจะกล่าวว่าถ้าผิดจะกล่าวว่าท่านก็ผิด นี่คือคำที่ได้ใช้ในภาษากรีก เป็นการกล่าวโทษเป็นการกล่าวว่าคุณก็ผิด แล้วซึ่งจะมีการลงโทษตามมาที่หลังแน่ๆนะครับแต่แต่อยากจะให้เราได้เข้าใจตรงนี้เพราะว่าคริสเตียนกล่าวโทษตนเองตลอดหมายความว่า เขามองแต่ภายนอกมองตัวเองจากภายนอกเขาดำเนินชีวิตจากสภาพภายนอกอย่างเดียว แล้วเขาติดตกเป็นทาสในสภาพภายนอกนั้นเพราะเขารู้จักแต่ภายนอกอย่างเดียว ทำให้เขากล่าวโทษตัวเองคือตัดสินตัวเองว่าเราผิด เราไม่ดีเราไม่มีคุณค่าเราไม่สำคัญเราทำอะไรไม่ได้เราสำเร็จไม่ได้เราอ่อนแอเราพยายามแล้วเราชนะไม่ได้เราชีวิตเราเปลี่ยนไม่ได้ คือเขาตัดสินกล่าวโทษตัวเองว่าผิด พี่น้องทั้งหลายพระเจ้าต้องการให้ท่านเลิกในการทำแบบนี้ข้อนี้บอกว่าคนที่อยู่ในพระคริสต์ไม่มีการกล่าวโทษอีกต่อไป อย่าไปกล่าวโทษตัวเองพระเจ้าเองไม่กล่าวโทษตัวเอง เอ่อขอโทษพระเจ้าเองไม่ได้กล่าวโทษตัวท่าน เอเมน คือการกล่าวโทษไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่ได้ช่วยแผนพระเจ้าสำเร็จลงในชีวิต ช่วยมารอย่างเดียวมารต้องการให้เรากล่าวโทษตัวเราเองตัดสินตัวเองไม่ดีไม่สมควรไม่มีค่าทำอะไรไม่ได้เพราะมารเอาชนะเราได้ในเมื่อเราคิดเชื่อแบบนี้มองตัวเองแบบนี้ มารชนะเราได้ มารก็รู้พอคริสเตียนรู้ความจริงเขาคือใครในพระเยซูคริสต์ ที่เขาบังเกิดใหม่ถูกสร้างใหม่เป็นคนใหม่นั้นหมายความว่าหมายความว่าอะไรมันก็รู้หลอกคนนั้นไม่ได้แล้วเอาชนะคนนั้นไม่ได้แล้วอย่าไปเชื่อการโกหกของมาร คือมารมารจะมารมารจะเล่นงานกับคริสเตียนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้โดยวิธีนี้ก็คือว่า เมื่อเราพยายามทำอะไรอยากทำอะไรเพื่อพระเจ้า เปิดโอกาสมารับใช้ในคริสตจักร เราจะเริ่มมองตัวเองพิจารณาพิจารณาตัวเองกล่าวโทษตัดสินตัวเองไม่ได้ เปรียบเสมือนบางครั้งมารมาเอารูปเก่าๆของเก่าที่ของบาปที่เคยเป็น สิ่งที่เราเคยทำในอดีตบาปนั้นก่อนเป็นคริสเตียน แล้วมารจะมาเอารูปมาให้ดูนี่แหละนี่คือคุณ คุณทำได้ไหมคุณทำบาปแบบนี้ก็เลยคุณไปรับใช้ในคริสตจักรไม่ได้คุณไปร้องเพลงในทีมนมัสการไม่ได้ เพราะนี่คือตัวคุณคือคนบาปคนไม่ดีไม่สมควร คริสเตียนหลายคนก็ต่อสู้กับเรื่องนี้จริงๆนะครับ เมื่อมารมาเอารูปมาให้ดูแบบนั้นบอกบอกกับมันได้เลยไม่ใช่คนนั้นในรูป นั่นเป็นแค่รูปและคนที่อยู่ในรูปตายไปแล้ว ถูกฝังเรียบร้อยมาแล้วและผมเป็นคนใหม่แล้วผมเป็นคนสร้างใหม่แล้วผมเป็นคนที่ถูกสร้างตามแบบพระเจ้าสร้างพระเจ้าสร้างผมตามกว่าพระเจ้าแต่หน่อยเดียวตามความชอบธรรมความบริสุทธิ์ของพระเจ้า เราทำได้ทุกสิ่งโดยพระเยซูคริสต์อาเมนคือมารจะมารมารมารก็จะจะเข้าใจแล้วหลอกคริสเตียนคนนี้ไม่ได้แล้ว อาเมน พี่น้องทั้งหลายมารต้องหาคนที่หลอกได้ มารต้องหาคนที่กัดกินได้หลอกทุกคนไม่ได้กัดกินทุกคนไม่ได้ และผมเชื่อว่าถ้ามารมาหาท่าน เขาจะต้องวิ่งหนีจากท่านเพราะท่านรู้ความจริงแล้วไม่ใช่ เราไม่ใช่คนนั้นแล้วคนนั้นตายไปแล้วถูกฝังเรียบร้อยมาแล้วเอเมนพี่น้องทั้งหลาย ก็เลยหนุนใจพี่น้องครับให้มองตัวเองว่าตายต่อบาปแล้ว ถูกแยกออกจากบาปแล้ว ไม่ได้เป็นทาสของบาปพ้นจากบาปแล้วเอเมนถูกสร้างใหม่แล้วแล้วก็เป็นความชอบธรรมของพระเจ้าแล้วและไม่กล่าวโทษตัวเองอีกต่อไป เอเมน คือ ให้เรามาดูในอีกข้อหนึ่งนะครับ ในโรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบ ถ้าเราไม่รู้เข้าใจหรือเชื่อในความจริงที่กำลังสอนนี้ คือคริสเตียนจะกลับมา ประพฤติใช้วิธีการจากพระคัมภีร์เดิม ซึ่งพระคัมภีร์เดิมดีมากๆเป็นพระคำของพระเจ้าบันทึกไว้เพื่อเราได้เรียนรู้เข้าใจ และเป็นตัวอย่างสำหรับเรา เอเมน คือผมอ่านพระคัมภีร์เดิมแทบทุกวันนะครับ ผมเรียนรู้ เอเมนมีสิ่งดีมากๆ แต่ในเวลาเดียวกันวิธีการดำเนินชีวิตของคนในพันธสัญญาเดิมนั้น พันธสัญญาของโมเสสไม่เหมือนกับคริสเตียน มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นวิธีการก็เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในพันธสัญญาเดิมของโมเสสนั้นพระองค์ให้กฎเกณฑ์บังคับเขาต้องปฏิบัติตาม เขาต้องพึ่งพาตัวเองที่จะทำได้ พระคัมภีร์ใหม่ในกาลาเทียสอนว่าพระเจ้าทำแบบนี้กับเขาเพื่อเขาได้รู้ว่าช่วยตัวเองไม่ได้นำเข้ามาถึงความเชื่อไว้วางใจในพระเจ้าถ้าจะรอดได้จริงเราต้องพึ่งพาพระองค์อย่างเดียวคือเชื่อไว้วางใจในพระเยซูเอเมนถ้าดูในโรมบทที่สามเราจะได้เห็นเรื่องนี้บ้าง ในข้อที่ยี่สิบสองโรมบทที่สาม เพราะว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่มีใครถูกชำระ ให้ชอบธรรมได้โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ เพราะว่าธรรมบัญญัตินั้นทำให้เรารู้จักบาป เอเมน ถ้าท่านกำลังพึ่งพาในการประพฤติของตัวเอง พยายามปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เพื่อจะได้ ผลสรุป คุณจะรู้จักบาปอย่างเดียว ใช่ เราต้องปฏิบัติตามคำสอนพระคำของพระเจ้าทั้งหมด ใช่พระเจ้ายังต้องการให้เราปฏิบัติตามธรรมบัญญัติสิบประการนั้นแน่นอนอยู่ แต่วิธีการในพระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม ไม่เหมือนกัน และอาจารย์เปาโลพยายามสอนให้คนนั้นได้เข้าใจ ไม่ใช่วิธีนั้นเพราะว่าเขายังติดยึดในวิธีเดิมวิธีเก่า พี่น้องเป็นเรื่องน่าสนใจนะครับมีคนมาเรียนที่ศูนย์อบรมพระคริสตธรรมเรมาประเทศไทยนี้ ก็มีหลายคนด้วยกัน พอเข้ามาเรียนแล้วเขาเขาพูดแบบนี้เราเพิ่งจะได้เข้าใจว่า เราดำเนินชีวิตตามพันธสัญญาเดิมและสอนเทศนาจากพันธสัญญาเดิมมากขนาดไหน ยังไม่ย้ายออกจากพันธสัญญาเดิมเข้ามาในพันธสัญญาใหม่ และคริสเตียนหลายคนก็เช่นกันนะครับ เขาพยายามดำเนินชีวิตตามพันธสัญญาใหม่โดยใช้วิธีการในพันธสัญญาเดิมคือการกระทำของเขาเองซึ่งไม่ work จริงๆพี่น้องครับข้อที่ยี่สิบเพราะว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าไม่มีใครถูกชำระให้ชอบธรรมได้โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติ คือไม่มีใครชำระตัวเองได้ โดยการประพฤติของตนเอง แต่ถ้าไม่เข้าใจความจริงเหล่านี้ที่กำลังสอนอยู่ เขาจะยังพยายามอยู่ พึ่งพาการประพฤติของตนเองและอย่างที่เคยพูดขอพูดอีกครั้งหนึ่งคริสเตียนหลายคนหงุดหงิด ท้อใจ หมดหวังก็บ้าง เพราะอะไรเขารักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจเป็นคนดีเขาพยายามอยู่แต่ไม่สำเร็จในที่สุดที่เกิดขึ้นกับเขาผลสรุปคือรู้จักบาปมากขึ้นอย่างเดียว คือเขายังมองตัวเองเป็นคนบาปเป็นคนบาปเป็นคนบาปอยู่เขายังติด ในในในนั้นยังเป็นทาสของนั้นถึงแม้ว่าพระองค์ปลดปล่อยเขาเรียบร้อยมาแล้วแต่เขาไม่รู้ความจริงเขาไม่รู้การเป็นคนใหม่หมายความว่าอะไรก็ยังเดิ้นเดิ้นร้อนต่อสู้กับสิ่งเหล่านี้อยู่นะครับถ้าอ่านต่อในข้อที่ยี่สิบเพราะว่าธรรมบัญญัตินั้นทำให้เรารู้จักบาป ในข้อที่ยี่สิบสี่ โรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบสี่ แต่พระเจ้าทรงมีพระคุณให้เขาเป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่า เอเมน คือพระองค์มีแผนอื่น พระองค์ให้พระคุณ โดยพระคุณของพระองค์พระองค์ให้เรามีเป็นคนชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่าเลย ให้เป็นผู้ชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่า หมายความว่าฟรี หมายความว่าความชอบธรรม เป็นของประทานที่มาจากพระเจ้าเป็นของขวัญการที่ท่านเป็นของเป็นผู้ชอบธรรมมีวิธีทางเดียวจะต้องรับของขวัญแห่งความชอบธรรมที่พระเจ้าให้กับเรา โดยความเชื่อ ต้องเชื่อว่าเราเป็นคนชอบธรรมแล้วแต่ภายนอกเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ต้องมามาเน้นภายในก่อน จึงจะจัดการภายนอกได้นะครับเอเมน คือใน ในข้อที่ยี่สิบสี่ แต่พระเจ้าทรงไม่ทรงมีพระคุณให้ให้เขาเป็นของชอบธรรมโดยไม่เกียรติมูลค่าโดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เขาให้พ้นบาปแล้ว เอเมน โดยการทรงไถ่ของพระเยซู เราได้รับการพ้นจากบาป ตายต่อบาป แยกจากบาป ท่านไม่ใช่คนบาปอีกต่อไปท่านเป็นผู้ชอบธรรมและเป็นความชอบธรรมของพระเจ้าพี่น้องทั้งหลาย ผมขอหนุนใจพี่น้องทั้งหลาย เชื่อตามพระคัมภีร์ เอเมน คือมารซาตานจะมากล่าวโทษ มารซาตานจะเอารูปเก่ามา พยายามให้ท่านกล่าวโทษตัวเองมองตัวเองในสภาพเก่าที่เคยเป็นนั้น จึงไม่ทิ้งตัวเก่านั้น แต่เราต้อง รับการสอนสวมสภาพใหม่ ตามที่เอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่ได้ได้เขียนไว้นั้น และนี่ที่ผมกำลังทำอยู่สอน เพื่อจะได้เข้าใจเป็นคนใหม่นั้นหมายความว่าอะไร เพื่อจะได้สวมสภาพใหม่ดำเนินตามสภาพใหม่นั้นคือผู้ชอบธรรมของพระเจ้า ความบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่อยู่ภายในจะเริ่มแสดงภายนอก และตลอดเวลานั้นท่านจะมีความสุข ท่านจะมีความชื่นชมยินดี คริสเตียนบางคนคิดว่าบางคนก็เทศนาแบบนี้เลยการดำเนินชีวิตคริสเตียนยาก ก็ยากเพราะว่าเขาใช้วิธีจากพระคัมภีร์เดิม แต่ถ้าใช้วิธีของพระเจ้า เรามีความช่วยเหลือเหนือธรรมชาติ ช่วยเราในการดำเนินชีวิตแห่งชัยชนะได้เอเมน ให้ดำเนินชีวิตเป็นที่พอพระเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าได้ และมีความสุข มีความชื่นชมยินดี มีสันติสุขได้ ใช่เกิดปัญหาขึ้นได้ มารก็โจมตีได้ เกิดความทุกข์ยากลำบากได้ แต่เรายังเชื่อว่าเราคือใครในพระเยซูคริสต์ และเราไม่ได้ตกเป็นทาสสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไป เราจะเอาชนะได้ พี่น้องทั้งหลาย พระเจ้าสร้างท่านเป็นคนใหม่ และคนใหม่นั้นตายต่อบาป แยกจากบาป คนเก่าก็ถูกตายแล้ว ตึงไว้แล้ว ฝังแล้ว ให้เข้าใจว่าคนนั้นไม่มีแล้ว ท่านเป็นคนใหม่ ท่านไม่ใช่คนบาปแล้ว ท่านเป็นผู้ชอบธรรม และความชอบธรรมของพระเจ้าแล้ว เมื่อท่านเชื่อเข้าใจแบบนี้ เชื่อตามนี้ ปฏิบัติตามความจริงนี้ด้วยความเชื่อ ความชอบธรรมที่ความชอบธรรมนั้นที่เป็นอยู่ จะเริ่มมีผล อิทธิพลต่อทุกด้านในชีวิตของท่านได้ แต่ถ้าไม่รู้ไม่เชื่อ จะไม่มีโอกาสเกิดผลในชีวิตของท่านได้ จึงมาต้องเรียนรู้จากพระเจ้า เราต้องเรียนรู้พระคำ พี่น้องทั้งหลาย ผมเชื่อว่าท่านได้รับพระพรจากพระคำในวันนี้ ผมขอบคุณมากที่มาดู รายการถ้อยคำแห่งชัยชนะในวันนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนในพระนามพระเยซู เอเมน
เราเชื่อว่าท่านได้รับพระพรและได้รับการหนุนใจโดยพระวจนะของพระเจ้า ให้ท่านตัดสินใจว่าท่านจะเป็นคริสตจักรที่ชนะและเข้มแข็ง ไม่ใช่คริสตจักรที่อ่อนแอและพ่ายแพ้ ผ่านทางความเชื่อในพระราชกิจของพระเยซูที่สำเร็จลง ท่านสามารถเอาชนะทุกสิ่งที่อยู่ในโลกได้ ขอเชิญท่านมาร่วมกับเราทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในถ้อยคำแห่งชัยชนะ ท่านยังสามารถรับฟังและดาวน์โหลดคำเทศนาของศิษยาภิบาลคีธพร้อมทั้งโครงร่างและ PowerPoint ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรมาไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี ขอพระเจ้าอวยพระพรท่านอย่างบริบูรณ์ค่ะ